พุทธคุณครบด้าน แคล้วคลาดบันดาลทรัพย์ รูปถ่ายนั่งกระดานสามแผ่น ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง จัดสร้างโดยวัดโฆสิตาราม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆท่านเลยพบกับผมเหมือนเดิมนะภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์นะ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยละกันนะ และใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะ จะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอสำหรับคลิปนี้จะเป็นประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นนะ โดยเฉพาะ ใครที่ชอบในภาพปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะ ควรฟังเลยนะ เพราะว่าผมยังไม่เคยทำเกี่ยวกับเรื่องปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองเลยเกี่ยวกับรูปถ่าย และรูปนี้เป็นประสบการณ์ตรงๆเลย เพราะพี่เขาห้อยเพียงแค่รูปนี้รูปเดียวนะครับ น่าสนใจเป็นอย่างมากนะ ประสบการณ์เรื่องนี้ทั้งแคล้วคลาดบันดาลทรัพย์เลยนะนะครับนะ เรื่องนี้นะต้องขอขอบคุณนะครับนะที่มาของเรื่องนี้จาก Facebook ที่ชื่อว่าหมอนข้างผ้าห่มนมเย็น หรือดาบตำรวจสอนชัยนะครับ ปฏิบัติหน้าที่สายตรวจในจังหวัดนครราชสีมานะ ขอขอบคุณเรื่องราวดีๆนะที่ส่งให้ทางช่องร้อยเรื่องพุทธคุณด้วยนะ เรื่องราวนี้น่าสนใจนะนะครับนะพี่เขาอ่ะห้อยรูปกระดานสามแผ่น ช่วงหลังมาเนี้ยก็เอ่อตั้งแต่เขาได้มาจากที่วัดนะเขาก็เก็บเอาไว้นะแล้วเขาก็เอ่อวันไหนว่างๆก็เปลี่ยนนะก็เลยเอารูปกระดานสามแผ่นรูปเนี้ยลองมาห้อยบูชาติดตัวดูดินะห้อยเพียงแค่ภาพเดียวเท่านั้นเลย แล้วเราก็ลองขอกับภาพกระดานสามแผ่นนี่แหละนะของรูปหลวงพ่อกวยปีสองห้าหกสองนะอธิษฐานขอบอกขอหลวงพ่อให้ลูกนะมีโชคมีลาภนะลูกจะไปลองเสี่ยงทายจากการซื้อลอตเตอรี่ ถ้ามีโชคมีลาภมาแล้วนะเงินส่วนหนึ่งนะจะนำไปบริจาคให้กับมูลนิธิฮุกสามหนึ่งที่จังหวัดโคราชนะครับนะและพี่เขาก็ซื้อลอตเตอรี่มาผลปรากฏว่าพี่เขาถูกลอตเตอรี่นะได้เงินมาเกือบแสนบาทนะพี่เขาก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งนะไปมอบให้กับซื้อเป็นข้าวเป็นของมอบให้กับมูลนิธิฮุกสามหนึ่งที่จังหวัดโคราชนะมูลนิธิเนี้ยใครมีโอกาสนะลองแวะเวียนไปดูนะที่มูลนิธินี้ดีนะผมเคยส่วนตัวนะผมเคยไปทำบุญบ่อยๆนะก็จะไปทำบุญบริจาคโลงศพนะเขาจะมีให้บริจาคโลงศพนะมีให้เอ่อซื้อข้าวสารนะแล้วก็มีซื้อผ้าขาวนะที่เป็นผ้าคลุมศพนะแล้วก็มีองค์เทพเอ่อหลายๆองค์เทพนะให้เราได้กราบไหว้บูชากันสามารถเข้าไปได้เลยนะที่มูลนิธินะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะคอยดูแลทุกส่วนทุกจุดเลยนะครับนะคือพูดง่ายๆว่าเราเข้าไปไม่มีงงอ่ะนะเข้าไปถึงปุ๊บจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแล take care เราหมดทุกคนนะครับนะเขาก็จะพาเราไปเออเราก็จะเข้าไปทำบุญนะเขียนถวายเอ่อโลงศพถวายอะไรเสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะเข้าไปด้านในจะมีเจ้าหน้าที่นำพาไปไหว้องค์เทพในจุดต่างๆนะชั้นทั้งด้านเอ่อชั้นล่างแล้วก็ชั้นชั้นบนนะครับนะแล้วเมื่อไหว้เสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วเขาจะมีพิธีกรรมต่างๆนะก็ลองแวะเวียนไปเที่ยวดูแล้วกันนะบอกได้เลยหลายๆคนกลัวนะที่จะเข้าไปที่ศาลเจ้าเพราะว่าบางคนนะอยากไปไหว้นะอยากไปไหว้องค์เทพในศาลเจ้านะแต่ว่าไม่กล้าเข้าไปเพราะว่ากลัวไปไหว้ไม่ถูกไม่รู้จะไหว้ยังไงไหว้จุดไหน ก่อนอะไรยังไงแบบไหนดีแต่ถ้าไปที่เนี่ยมูลนิธิฮุกสามหนึ่งนะจากประสบการณ์ตัวเองที่เคยไปมานะไม่มีงงแน่นอนเพราะมีเจ้าหน้าที่เขาดูแลทุกจุดนะเขาจุดธูปจุดเทียนให้หมดเลยไม่ต้องงงเลยเดี๋ยวเขาจะบอกเลยว่าจุดใส่ตรงไหนอะไรยังไงกี่ดอกนะก็เชิญชวนไปแล้วกันนะที่มูลนิธิฮุกสามหนึ่งที่จังหวัดโคราชนะครับพี่เขาก็เอาเอ่อข้าวของที่เขาซื้อมาได้นะก็ไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่นะที่มูลนิธิฮุกสามหนึ่งหลังจากนั้นมาพี่เขาก็ห้อยรูปกระดานสามแผ่นเนี้ยมาตลอดเรื่อยๆเลย จนมาถึงวันหยุดของพี่เขานะก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะคุณพ่อคุณแม่นะก็เลยพากันไปจัดสวนที่บ้านนะครับนะโดยการเอาสแลมเนี่ยมาคุมนะขึงปิดนะใช่ไหมนะเกี่ยวกับตรงกำแพงอะไรเงี้ยนะที่มันมีเอ่อแสงเข้ามาใส่ต้นไม้อะไรเยอะแยะเนี่ยพี่เขาก็ไปเกี่ยวเกี่ยวกันกับคุณพ่อคุณแม่เขานะด้วยพี่เขายังหนุ่มอยู่นะพี่เขาก็ปีนขึ้นไปเลยนะบนกำแพงข้างบ้านไอ้กำแพงข้างบ้านตรงนี้เขาเคยปีนขึ้นไปแล้วมันจะมีรั้วลวดหนามอยู่พร้อมสนิมเลยนะเคยกินเนื้อเขาไปหนึ่งรอบแล้วนะแต่ครั้งนี้เขาคิดในใจเล่นๆของเขานะว่าครั้งนี้มึงไม่ได้แดกหรอกมาเนี่ยเอามานะกูใส่รูปหลวงพ่อมาไม่โดนแน่นอนนั่นแล้วเขาก็ทำไปเรื่อยๆนะอ่ะคุณพ่อก็บอกให้เกี่ยวตรงนั้นเกี่ยวตรงนี้อ่ะกับคุณแม่ก็ยืนดูอยู่ก็เกี่ยวไปเรื่อยๆจนนะแกว่งแขนไปแกว่งแขนมาพลาดจนได้นะพลาดจนได้นะแขนของเขาก็ไปเกี่ยวซัดเข้ากับลวดหนามเต็มๆเลยจนคุณพ่อคุณแม่ที่ยืนอยู่ก็ตกใจเลยนะรีบบอกให้พี่เขาลงมานะพี่เขาก็รีบลงมาคิดในใจโอ้มันเรียบร้อยแล้วนะต้องเป็นบาดทะยักแน่เลยเขาก็กลัวเพราะว่ามันขึ้นสนิมนะครับนะพี่เขาก็รีบลงมานะในระหว่างที่เขาลงมาเสร็จปุ๊บนะคุณพ่อคุณแม่ก็ขอดูแขนเอ้าผลปรากฏว่าไม่เป็นอะไรไม่มีแม้แต่เลือดสักหยดเดียวที่ไหลออกมาจากร่างกายเขา นะคุณพ่อคุณแม่ก็เลยแซวเล่นนะว่าโอ้โหหนังเหนียวนะลูกเราเนี่ย <laughs> มาพี่เขาก็เลยบอกว่าโอ้จะไม่เหนียวได้ไงก็ดูพระที่ผมใส่ที่คอด้วย <laughs> นะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะแคล้วคลาดปลอดภัยนี่เป็นเหตุการณ์ที่เขาคุยกันจริงๆนะนะครับนะเขาก็ส่งบทความนี้มาให้ผมนะผมไม่ได้แต่งขึ้นนะพี่เขาคุยกับคุณพ่อคุณแม่เขานะครับนะผมก็มาขยายให้ฟังนะจะได้เข้าถึงอารมณ์ในในในช่วงเวลาขนาดนั้นนะเหมือนเราโล่งอกอะมาพอเราโล่งอกเราก็รู้สึกดีใช่ไหมนะครับนะเออรู้สึกโอ้ยรอดนะอะไรเงี้ยนะครับ นะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆแล้วกันนะสำหรับเอ่อเรื่องราวรูปถ่ายนั่งกระดานสามแผ่นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะนะครับน่าบูชาเป็นอย่างมากตอนนี้ราคายังไม่สูงมากนะยังซื้อขายในราคาที่กำลังดีกำลังเหมาะนะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจแล้วกันนะสำหรับรูปกระดานสามแผ่นหลวงพ่อกวยชุตินทโลออกตรงโดยวัดโฆสิตารามและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ จำจนตายอุบัติเหตุครั้งใหญ่ในชีวิตรอดตายเพราะบารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโลกับรูปถ่ายปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองหลังตะวันนะเรื่องนี้ก็ขอขอบคุณนะครับนะพี่ธนโชตินะช่างพเนานะสำหรับประสบการณ์ดีๆที่มอบมาให้กับทางช่องเรานะครับพี่เขาได้เล่าให้ผมฟังว่า นะพี่เขาก็ออกเวรตามปกตินะนะครับนะคือพี่เขาก็ออกเวรมาปุ๊บนะหลังจากที่เขาออกเวรมาแล้วเนี่ยเขาก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ของเขาเนี่ยต่อเลยนะไปทำงานอาสาต่อนะโดยการไปเก็บกู้นะศพไร้ญาตินะครับนะพี่เขาก็ไปเก็บกู้ศพไร้ญาติต่อจากงานประจำที่เขาทำเมื่อเก็บกู้เสร็จเสร็จเรียบร้อยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเรียบร้อยหมดแล้วอ่ะมาเสร็จภารกิจของวันนี้แล้วพี่เขากับเพื่อนอีกสามคนนะก็ได้เดินทางไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะที่เขากินกันประจำเลยนะก็ไปนั่งสั่งก๋วยเตี๋ยวกินนะและที่เอ่อนอกเหนือจากก๋วยเตี๋ยวนะก็มีเครื่องดื่มนิดๆหน่อยๆนะก็คือมีเบียร์สามขวดนะกับคนสี่คนนะก็คือดื่มกันคนละเล็กๆน้อยๆนะพี่เขาบอกว่าไม่เมานะเขาก็แค่ดื่มเล็กๆน้อยๆนะครับนะไม่ถึงกับเมาก็แค่ดื่มให้ผ่อนคลายนะพี่เขาก็เมื่อดื่มเสร็จแล้วก็แยกย้ายกับเพื่อนๆนะก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองนะเดินทางกลับบ้านในระหว่างที่พี่เขาขับรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านนั้นนะมันมีโค้งอยู่โค้งหนึ่งนะที่มันเป็นโค้งที่ค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะในระหว่างที่พี่เขาเข้าโค้งเนี่ยมันไม่พ้นนะพี่เขาก็ชนเข้ากับเหล็กนะตรงทางโค้งที่เขากั้นเอาไว้อยู่ชนไปแบบเต็มคำเหมือนกันนะชนจนทำให้ตัวพี่เขาอะกระเด็นไปอยู่กลางถนนและรถพี่เขาก็กระเด็นไปอีกฝั่งหนึ่งในระหว่างที่เขานอนอยู่กลางถนนเนี่ย มีรถกระบะคันหนึ่งที่ขับตามตูดเขามาแต่คันนี้ไม่ได้เหยียบพี่เขาก็หักหลบไปได้นะในจังหวะนี้นะในระหว่างที่พี่เขากำลังนอนเหมือนกำลังจะได้สติหรือไม่ได้สติกำลังเหมือนใกล้ๆจะสลบไปเขาได้ยินเสียงดังกรวบ แล้วเขาก็บอกว่าเสียงนั้นพอได้ยินเสียงนั้นเสร็จปุ๊บ ทุกอย่างมันถูกตัดออกไปหมดเลยเขามารู้สึกตัวอีกทีก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะครับหลังจากนั้นมาลูกน้องพี่เขาก็มาเล่าให้ฟังนะว่าเนี่ยเออพี่อ่ะไม่น่ารอดเลยนะบอกเอ้าทำไมมึงพูดอย่างนี้วะบอกไม่น่ารอดจริงๆหลังจากที่พี่ประสบอุบัติเหตุเสร็จปุ๊บพี่ไปนอนอยู่กลางถนนเนี่ยมีรถกระบะหนึ่งคันแรกขับตามมาแต่ไม่ได้ชนพี่เขาหักหลบทันแต่คันที่สองที่เขามาเนี่ยเขาไม่ได้เพียงแค่ชนพี่อย่างเดียวเขาเหยียบพี่เลยเขาเหยียบไปเต็มๆหัวของพี่ได้ยินเสียงดังปะ คนได้ยินกันทั่วท้องถนนและหลังจากนั้นหมวกกันน็อกที่พี่ใส่อยู่มันก็แตกกระจายออกนะและตัวพี่ร่างของพี่เนี่ยถูกรถทั้งคันเนี่ยทั้งล้อหน้าและล้อหลังเนี่ยเหยียบไปเต็มๆผมยังคิดว่าพี่ไม่รอดแล้ว พี่น่าจะตายคาที่แน่นอนเลยแต่ผลปรากฏว่าพี่กลับไม่ตายสมองสมองพี่ทุกอย่างอยู่ครบปกติมีเพียงอย่างเดียวคือเอ่อท่อนขาของพี่เขามีกระดูกร้าวนิดหน่อยบอกผมงงมากเลยกับการเอ็กซเรย์ออกมากระดูกพี่น่าจะแตกหัวพี่น่าจะร้าวแต่ผลปรากฏพี่ไม่เป็นอะไรเลย เลยนะพี่เขาเลยจับดูที่คอนะนี่แหละนะเป็นเพราะบารมีของหลวงพ่อกวยชุตินทโลที่พี่เขาได้ห้อยอยู่ตลอดเวลานะก็คือรูปถ่ายหลังตะวันปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองของดีย้อนยุคอีกหนึ่ง ต้องบอกว่ายอดของดีเลยนะรูปถ่ายรูปนี้หลังตะวันเนี่ยประสบการณ์เยอะมากนะจากที่ผมทำมาไม่ว่าจะเป็นด้านโชคลาภแคล้วคลาดนะสุดๆจริงๆนะของดีราคาไม่แพงนะอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะก็ขอขอบคุณนะข้อมูลเรื่องราวดีๆจากพี่ธนาโชติด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็นะอย่าลืมนะใครที่ดูแล้วถูกใจฟังแล้วอยากจะเผยแผ่บารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโลต่อนะก็สามารถนะแชร์ไปที่หน้า Facebook ของท่านได้เลยนะหรือแชร์ไปในสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็น ไลน์ หรือกลุ่มไหนก็แล้วแต่สามารถแชร์ไปได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ